คุณผู้ชมคะเวทีการประกวดนางงามในยุคก่อนแตกต่างจากปัจจุบันมากค่ะเพราะว่ามีโลกโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าในสมัยก่อนค่ะการตัดสินของคณะกรรมการนั้นถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดไม่มีการหรือว่าไม่มีการเป็นกระแสดราม่าแบบในโลกปัจจุบันแน่นอนค่ะ
อย่างเช่นเวทีล่าสุดครับที่มีการประกวดจบแล้วแต่เรื่องดราม่าไม่สิ้นสุดฮะอย่างเวทีของมิสแกรนด์นครศรีธรรมราชครับที่วันนี้เธอจะมาเคลียร์ทุกประเด็นดราม่ากับเราพร้อมกับผู้จัดกองประกวดในครั้งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าเชิญแนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
อ่าก่อนนั้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวทิติรัตน์สุโภภาค คัพเค้ก อายุ สิบเก้า ปี ศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มิสแกรนด์นครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมทีภูมิธนวัฒน์นะครับผมผู้ถือครองลิขสิทธิ์มิสแกรนด์นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็เป็นการคัดเลือกจัดตั้งขึ้นมานะครับ โดยได้น้องคัพเค้กมาเป็น
อ่า
อ่าเมื่อกี้บอกว่ามีการคัดเลือกจัดตั้ง
ตัวแทนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
และเป็นมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเฟรมขอเท้าความการประกวดมิสแกรนด์ของไทยแลนด์ก่อนครับ
อืม
ครับผม
การประกวดมิสแกรนด์นี่ค่ะมีขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยให้แต่ละจังหวัดทั้ง
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะสามารถเฟ้นหาสาวงามไม่ว่าจะเป็นการจัดประกวดหรือว่าคัดเลือกออกมาเพื่อเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัด
ครับ ครับ
มาประกวดเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์เพื่อไปประกวดต่อเป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนั่นเองค่ะอย่างในกรณีของน้อง
ครับ
น้องคัพเค้ก
คัพเค้กนี่
ครับ
เราจัดประกวดหรือว่าเราเลือกมาคะพี่ที
ก็จะมีการคัดเลือกจากผู้ที่ส่งเข้าประกวดมาจากทางบ้านในโลกโซเชียลอะไรฮะส่งมาทาง
ค่ะ
inbox ส่งมาทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม
อืม
เราทำการคัดเลือกขึ้นมานะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย มิสแกรนด์นครศรีธรรมราชเนี่ยตั้งใจว่าจะจัดแต่ด้วยระยะทางเอ่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายงบประมาณเอ่ยเราก็คิดว่าถ้าตัดตรงนั้นได้ตัดตอนได้ในปีแรกเนี่ย
ค่ะ อืม
พี่ณวัฒน์เนี่ยเขาอนุโลมให้สามารถที่จะจัดตั้งสามารถที่จะคัดเลือกขึ้นมาได้เราก็เลยลดบทบาทขั้นตอนในการทำงานโดยการจัดตั้งขึ้นมาจะดีกว่า
อืม แต่ไม่ได้จัดเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆว่าอย่างนั้น
ใช่ก็มีการคัดเลือกภายในโดยผ่านท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งห้าท่านมีกูรูนางงาม
ค่ะ อ่าฮะ
มีดารามีนางแบบแล้วก็
อืม
ค่ะ
มีผู้ทรงคุณวุฒิอีกสองท่านมาช่วยเลือกครับผม
อืมอืมไม่ใช่ว่าเราถูกใจคนนี้อ่ะคนนี้แหละตั้งเลย
อืม เอาเลย
อืม
ไม่ได้
อ่า
ไม่ใช่แบบว่าตาสีตาสาข้างบ้านเลือกมาเอาสนิทกันมาเป็นมิสแกรนด์ให้หน่อยไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ค่ะ อ่า ค่ะ ไม่ได้แต่ว่าหลังจากนั้นหลังจากที่ได้น้องคัพเค้กมาแล้ว
ครับ
ครับ
ก็มีกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ในโลกโซ
อืม
อืม
เชียลเกิดขึ้นมากเลยบอกว่า
ครับ
ทำไมเป็นตัวแทนของคนจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ทำไมไปเลือกคนอุบลมา
ครับ อืมครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วประกวดเวทีใหญ่ทีเดียวก็จบเนาะ
อันนี้ ค่ะ อืม
ครับ
ทีนี้มาแยกมาย่อยมาเป็นแต่ละจังหวัดให้
ค่ะ
ให้แต่ละจังหวัดคัดเลือกกันเนี่ยคืออย่างน้องคัพเค้กถูกเลือกมาด้วยความสามารถที่พูดได้ถึงห้าภาษา
อือฮึ ค่ะ
อืม
นะครับผมแล้วก็จังหวัดอื่นๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็ดูความสามารถของน้องเพราะว่าการประกวดมิสแกรนด์มันไม่ใช่การประกวดแบบนางงามโบกไม้โบกมือเมื่อก่อนเป็นการประกวดเอาที่ความสามารถเอาที่ดูเป็นนางแบบ
อือฮึ อืม
มีมีเขาเรียกว่าอะไรกระผีกหนึ่งของความเป็นนางงาม
ค่ะ
ของความความงามด้วยและความสามารถด้วย
<laughs> ใช่
อืม
อะฮะ
ซึ่งงั้นต้องถามน้องคัพเค้กครับว่า
ค่ะ
เป็นมาไงถึงได้ไปสมัครมิสแกรนด์ถึงได้ตำแหน่งมิสแกรนด์นครศรีธรรมราชนี้
ค่ะ คือจริงๆตัวเองไม่เคยคิดว่าจะได้เป็นนางแบบด้วยซ้ำหรือว่าเป็นนางงามนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคือตัวเองชอบการผจญภัย ชอบทำอะไรเหมือนผู้ชาย
อืม
อืม ชอบ
ค่ะ
อ่
adventure
ใช่ค่ะแล้ว
า
อ่า
ก็แบบว่าก็มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าหนูไม่สวย หนูก็เลยไป ประกวดนางงาม เวทีแรกที่อุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เวทีที่สองที่ประจวบคีรีขันธ์
อืม
แล้วก็มาได้มงที่ นครศรีค่ะ
ค่ะก็คือการประกวดมิสแกรนด์ที่
นครศรีธรรมราช
ค่ะ
อุบล
อือฮึ
ที่ประจวบ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาได้ที่นี่ในที่สุดใช่
ค่ะ
อืม
ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ที่อยากจะทำเพราะว่าอยากจะทำให้เขารู้ว่าจริงๆเราก็มีดี
พิพิสูจน์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยไม่สวยไม่ดูดีไม่นั่นไม่นี่อะไรเงี้ย
อ๋อสุดท้ายก็คือเราเราฉันก็สวยเหมือนกัน
ค่ะอ่าฉันก็สวยเหมือน
อ่
ใช่ค่ะ
กัน
า
แต่ทีนี้มันยังไม่จบกับกระแสตรงนั้นเราอาจจะพิสูจน์ให้คนที่เราอยากจะพิสูจน์ให้เห็นรู้แล้วว่าฉันได้มงมานะ
ต้อง
ใช่ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่หรือว่าคนส่วนมากในจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาไม่เห็นด้วยกับเรา อันนี้เรารู้สึกยังไงที่เราโดนกระแสถาโถมมาแบบนี้
อืม
คือกระแสก็สำหรับหนูเองก็ตอนแรกก็นิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกดีขึ้นเพราะว่าเป็นกำลังใจเป็นกำลังเหมือนแบบว่าเราบกพร่องตรงไหนอย่างนั้นอย่างนี้ที่เขาพูดมาหนูก็ปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยเราทำได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
เราทำเต็มที่นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่อย่างที่พี่ทีบอกว่าน้องมีความสามารถในการพูดห้าภาษา
ครับ
อืม
ซึ่งนี่ก็กลายเป็นประเด็นไปอีกในโลกโซเชียลครับว่าแบบ
ค่ะ พูดได้จริงหรือเปล่าไหนขอดูขอฟังคลิปหน่อยมีถ่ายคลิปให้ดูไหม
พูดได้จริงหรือเปล่าหรือว่า make profile ขึ้นอะไรอย่างนี้ อืม
วันนี้อยากจะชี้แจงหน่อยไหมว่าเราพูดภาษาอะไรได้บ้าง
สำหรับภาษาเวียดนามค่ะ ก็พูดได้ญี่ปุ่นไทยอังกฤษแล้วก็เยอรมันนิดหน่อยค่ะ
อืม อ๋อ สี่ภาษารวมไทยเป็นห้าภาษาเวียดนาม
อืมสี่เป็นห้าภาษา
อืม
หน่อยเวียดนาม เอ ซี แล้ว
อืม
Xin chào tất cả các bạn, tôi tên là Thiti Suphopha, tôi năm nay mười sáu tuổi, tôi đang học lớp một mười tên ba ở trường เกษตรศาสตร์ค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ฉันน้องสาวคัพเค้กอ่าเรียนอยู่เกษตรศาสตร์เออฟังออกด้วย
อ่าเรียนเกษตรศาสตร์เห็นไหมรู้เรื่อง
อันนี้เป็นคนเวียดนามเหรอครับ
เดี๋ยวไม่ใช่
นี่ก็พูดได้
อันนี้เป็นคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเดี๋ยวน้องคัพเค้กมีอีกภาษาอยากโชว์ไหม
ไอ้
เอาญี่ปุ่นแล้วกันค่ะ
ฮะ ญี่ปุ่นอ่า
โอเค
เออ
โอเค
はじめして、私の名前はティティラスポパークです。どうぞよろしくお願いします。
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่า
ฉันชื่อนางสาวคัพเค้กฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อืม
อ่ะ เป็นไงทานเสล
อ่าอันนี้รู้เรื่องอันนี้พูดได้
ได้ได้ ก็แสดงว่าเราทำได้จริงๆ เราไม่ได้ make profile แน่นอน
ค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นพี่ทีเห็นความสามารถหรือว่าความโดดเด่นอะไรในตัวของนางคัพเค้กอีกค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่อยากบอกตรงนี้เลยนะครับผมก็คือว่า
อืม
นางงามกับเรื่องของการศัลยกรรมเนาะเป็นเรื่องที่ใกล้กัน
อืม
อืม
มากแล้วก็เชื่อว่าหลายๆ
ค่ะ
คนหลาย ๆ ท่านศัลยกรรมกันเต็มที่เลยทีเดียวไม่ใช่เรื่องผิดครับที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วเพราะว่าท่านหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ
อืม ค่ะ ให้ตัวเอง
ตัวท่านน้องคัพเค้กไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวก็ลองเช็คดูได้อันนี้หนึ่งคือคือมิสแกรนด์อาจจะผมไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ที่กองใหญ่หรือท่านคณะกรรมการจะคัดเลือกน้องจากอะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นจากน้องเนื่องจากผมทีเองเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก็มือใหม่ด้วยน้องใหม่น้องใหม่นะ
อืม ครับ
<laughs> ก็เลยอยากได้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติหนึ่งน้องไม่ศัลยกรรมสองน้องไม่มีจริตของของความเป็นนางงามเลยน้องมีจริตใน
ค่ะ
มีความเป็นธรรมชาติ
ความเป็นตัวเอง
อืม
มากก็คือเป็นธรรมชาติฉันเป็นแบบนี้ฉันไม่ต้องมานั่งแบบเก๊กนางงนางงามนู่นนี่นี่นั่นก็เป็นธรรมชาติที่สุดสุดฮะเลือกจากความเป็นธรรมชาติอืม
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าอยากจะให้น้องคัพเค้กฝากถึงบุคคลหลาย ๆ ท่านที่อาจจะไม่เชื่อมั่นในตัวเราวันนี้เรามาเรียกความเชื่อมั่นให้เขาหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ อยากได้กำลังแรงใจแรงเชียร์นะคะ จากชาวนครแล้วก็ทุกจังหวัดนะคะ คือหนูจะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นนางงามที่เป็นคนนครเลยแต่เคยไปใช่ไหม
ค่ะ
เคยค่ะ
นครศรีธรรมราช
อืม
คือเที่ยวบ่อยมากค่ะ ภาคใต้เที่ยวเกือบทุกจังหวัดแล้วค่ะ
อืม
คือถ้าเขาถามว่าที่ไหนอะไรยังไงอำเภออะไรหนูตอบได้แน่นอนค่ะ
อืมแน่นอน
อืม
ไปเที่ยวมาแล้ว
อ่าเพราะว่าเราเป็นตัวแทนของมิสแกรนด์จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะยังไงก็ต้องขอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับมิสแกรนด์ในทุกๆจังหวัดนั่นแหละค่ะเพราะว่าทุกคนมีดีมากกว่าความสวยให้มองจากด้านในดีกว่าค่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากๆเลยค่ะ
อืม ใช่แล้ว ครับ ถูกต้องครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
หมดเวลาของจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงลงแล้วครับแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะหลังจากรายการเรายังมีซีรีส์อีกเรื่องนี้ที่น่าติดตามครับรักครั้งใหม่หัวใจอลเวงอย่าลืมติดตามกันนะครับและพวกเราทั้งหมดขอลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ